สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ออกมาต่อนกอีกเช่นเคยครับ วันหยุดอีกหนึ่งวันของผมครับ มาต่อหมายแถว ใกล้บ้านแล้วครับ โซนออกวิ่งเส้นไปทางวัด หนองนกไข่วัดท่ากระบือก็ทะลุได้ครับเส้นนี้ นะครับ มาตรงป่าสักนี่แหละครับ มีนกขันอยู่ครับ เดี๋ยวลองเอาเจ้าหลิวขึ้นทางนู้นดูครับ ฝั่งนู้นแหละครับ มีนกป่ามาร่วมแล้วครับ ทางไหนน้อเนี่ย อ๋อ นู่นครับ เอาละครับ มาแล้วครับ เอาละครับ มาสามตัวเลย เจ้าหลิวน้อยคูแล้วครับ ตัวกลางน่าจะเป็นตัวโตสุดนะครับ สองตัวน่าจะเป็นลูกนกนะครับ สองตัวด้านข้างนะครับ เอาละครับ มีตัวเมียหนึ่งตัว เห็นแล้ว ตัวเมียชิดอยู่ด้านในนะครับ ตัวผู้อยู่ตรงกลาง ตัวกลางนะครับ ตัวหมายคือตัวกลางนะครับ เสียงกัดๆเลย เอ้ย ตัวเมียมาทำไม ตัวเมียมาประชิดนะครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ งานวัด เอ้า มีคารมครับ เจ้าตัวกลาง เสียงคูกัดๆเลย นั่นแหละครับ ตัวผู้มาแล้วครับ อ่า ได้นกเลี้ยงสักตัวเถอะ ตัวเมียอย่าโดดนะ เอาไปตีกันเองเฉยเลย ยังไงเนี่ย หนึ่งโอ้โห แย่งกันใหญ่เลยครับแย่งตัวเมียกันครับ <laughs> เจอมวยคู่เอกแล้วครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับคราวนี้ นกเพิ่งขึ้นใหม่กำลังห้าวครับลูกนกก็เพียบเลย ชิงโดดไปตัวหนึ่งแล้วครับลูกนก รอดูอีกทีครับ รอลุ้นแพ็คคู่ก่อนครับ จะตกใจหรือเปล่านะครับไม่รู้ มีแต่ลูกนกนะครับที่เฝ้าอยู่ เดี๋ยวนกลงกันครับลุ้นตัวใหญ่ดีกว่าลูกนกไม่เอา เจ้าหลิวน้อยจัดแต้มได้แล้วครับ เป็นลูกนกนะครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ตะเกียบชิดเป๊ะเลย ก็ลองเลี้ยงลองชำดูครับ ไปเข้ากรงรวมไว้ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ มีนกเสียงใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เสานี้แหละครับ เอาเร็ว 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 เดี๋ยวไม่ทำเด็กนะเดี๋ยว ขึ้นเจ้าหลิวน้อยไว้ตรงนู้นครับ มีนกปาก บินออกมาครับ รอชมกันครับ ว่านกป่าจะเข้าร่วมเจ้าหลิวหรือเปล่านะครับ เอาละครับมีนกเข้าร่วมเจ้าหลิวแล้วครับ เอาละครับเรียกแล้วครับไปแล้วครับ ร้อนแสงนิดนึงนะครับ ผมนั่งอยู่ <laughs> ตรงพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เริ่มไปเรื่อยๆแล้วครับ เอาละครับ คูแล้วครับ เจ้าหลิ่วน้อย เอาละครับ เริ่มประชิดแล้วครับ มีช็อตเด็ดหรือเปล่าเนาะวันนี้ เอาละครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ โดดเหยียบอย่างเรียบร้อยครับ นะครับ แต้มสองเจ้าหลิววันนี้ มีอีกตัวนึงครับ เดี๋ยวผมขึ้นเสาตรงนี้ รีบเอาตัวลงมาก่อนครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวรีบเอาเจ้า เฉลยออกก่อนครับ มีนกขันอยู่ตรงนี้ครับ ใจเย็นเจ้าหลิว พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว ขึ้นอีกเสาหนึ่งครับ แต้มที่แล้วได้เสาตรงนี้ครับ เมื่อกี้มีนกบินขึ้นมาอยู่ครับ ตอนที่นกเฉลยติดนะครับ ก็เลยขยับเสามาอีกนิดนึง อยู่ตรงโซนต้นมะพร้าวนะครับ เผื่อเขาบินมาทางนี้ เผื่อถิ่นเขาอยู่โซนประมาณนี้ครับ อ้าว รอลุ้นกันครับ แปดโมงหน่อยๆครับ ทริปเช้านี้ ชั่วโมงกว่าๆครับ ได้สองแต้มครับ แต่แต้มหนึ่งมี น้องคนหนึ่งมาขอแบ่งไปครับ ลูกนก อยากเลี้ยงลูกนก ผมก็ให้ไปครับ ให้น้องเขาไปเลี้ยงหนึ่งตัว วันนี้เจ้าหลิวทำได้สองแต้มครับ วันสงกรานต์ สามวัน ได้สี่แต้ม <laughs> แต่ต่อช่วงเช้าๆนะครับ ไม่ได้ต่อทั้งวัน ต่อแค่ช่วง เจ็ดโมงเช้าถึงแปดเก้าโมงนี่นะครับ เพราะว่านี่แหละครับ ลมแรงมากๆครับ ไม่รู้ยังไงทั้งอากาศครึ้มๆ ลมก็แรงครับ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับนี่ครับ โอ้โห ลมพายุ เหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้ ฝนตกต้อนรับ สงกรานต์นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะเข้าหน้าฝนแล้วครับ หลังสงกรานต์ไป พฤษภานะครับ ช่วงนี้โซนๆที่ผมอยู่ลูกลูกนกเยอะนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงโตครับ ได้ตามล่าเฉลยกัน ยาวๆครับ ฝากติดตามผลงานช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ เจ้าหลิวน้อยนะครับที่ นะครับ เดี๋ยว ติดตามผลงานเจ้าหลิวน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ